สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพร บุญโจม หกทับสองเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้จะมาทำโจทย์คณิตศาสตร์ A-LEVEL คณิตประยุกต์หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยโจทย์ให้มาว่าให้ เมทริกซ์ A มี x ลบหนึ่ง ศูนย์ และ สาม ค่ะ และเมทริกซ์ B มีลบสอง ศูนย์ x และ หนึ่ง เมื่อ x เป็นจำนวนจริง ถ้า det B คือ ถ้า det คูณด้วย b ผกผันคูณ a เท่ากับลบหก แล้วค่าของ x เท่ากับเท่าใดนะคะ เราจะมาหา เราจะมาหาอ่า det A ผกผัน เราจะมาหาเมทริกซ์ผกผันกันก่อนนะคะ ก็คือเริ่มจากเมทริกซ์ A ก่อน ก็เขียนเลยค่ะ เป็น A ผกผันเท่ากับ หนึ่ง det A โดยที่เมทริกซ์ผกผันนะคะ มันจะทะแยงเลขกันนะคะ ก็คือ สมมติอันนี้ให้มาเป็น x ลบหนึ่ง ศูนย์ สาม แล้วก็จะทะแยง x กับ สาม แล้วก็ ศูนย์ กับลบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สาม ศูนย์ แล้วก็จะเป็น ลบหนึ่ง แล้วก็ x ค่ะ แบบนี้นะคะ หาต่อเนาะ ทีนี้เราก็จะมาหา det A กันนะคะ ก็คือเอาทะแยงขึ้นคูณกันทะแยงลงคูณกัน เอามาลบกันค่ะ det A เท่ากับ สาม คูณ x ลบกับ ศูนย์ คูณลบหนึ่งนะคะ เท่ากับ สาม x ค่ะ ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ จึ๊บ ต่อไปเรามาหาเมทริกซ์ผกผันของ B กันค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็น B ผกผันเท่ากับ หนึ่ง ส่วน det B ก็จะมาทะแยงขึ้นทะแยงลงเมทริกซ์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง กับลบสอง แล้วก็เป็น x กับศูนย์ค่ะ หา det B ต่อนะคะ det B เท่ากับ หนึ่ง คูณลบสองค่ะ ลบกับ ศูนย์ คูณ x นะคะ det B จะเท่ากับลบสองค่ะ ติดเป็นสมการที่สองไว้นะคะ จึ๊บ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็มา นี่ค่ะ เมื่อ x เป็นจำนวนจริงถ้า det B ผกผัน A นะคะ ก็แปลว่า เรามาแก้โจทย์กันนะคะ จากโจทย์เขียนเลย จากโจทย์ อ่า det วงเล็บ b ผกผัน a เท่ากับ ลบหกนะคะ กระจาย det คูณเข้าไปค่ะ ก็จะเป็น det b ผกผัน คูณ det a ค่ะ เท่ากับลบหก แปลงสูตรค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน det b นะคะ คูณ det a ค่ะ เท่ากับ ลบหก แทนค่าเข้าไปเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วน <coughs> ลบสองนะคะ เมื่อกี้เราหา det b ได้ลบสองเนาะ คูณกับ det a det a คือ สาม x นะคะ เท่ากับลบหก ย้ายข้างเพื่อแก้สมการนะคะ ก็จะเป็น ฝั่งทางซ้ายจะเหลือเป็น สาม x เนาะ เพราะว่า สาม x คูณหนึ่งก็เท่ากับ สาม x นะคะ เท่ากับ ลบหก จากหารย้ายไปเป็นคูณนะคะ จะเป็นลบหกคูณกับ ลบสองค่ะ จะได้เป็น สาม x เท่ากับ สิบสอง นะคะ ลบคูณลบเป็นบวก ย้าย สาม x จากคูณไปเป็นหารนะคะ x เท่ากับ สิบสอง ส่วนสาม ค่ะ แล้วก็ สาม สี่ สิบสอง นะคะ x เลยเท่ากับ สี่ ค่ะ เรียบร้อย เราได้คำตอบของ x แล้วค่ะว่ามีเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบ สี่ นะคะ สี่ตอบสี่เนาะ นี่เลย ขอบคุณค่ะ